สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีดากเป็ดนะครับ มาชมกินด้วยกัน
ดากเบลอเลย
<laughs> เคยกินไหมนนท์
โอ้ย
ส่วนมากเรากินตัวนะ
จะกินแค่แบบตัว
แล้วก็มีอยู่อันเดียว
แล้วก็หนึ่งตัวจะมีอันเดียว
อ่ะฮะ
อันนี้คือดากล้วนๆเลย
ดากล้วนๆเลยคุณผู้ชมวันนี้นี่ดากใหญ่ดากเล็กครับผมจะเอา
ทั้งถาด
เล็กหรือใหญ่เนี่ย
แล้วอันนั้นรูเลย
รูดาก
<laughs>
<laughs> ลองกินลองกิน
ไม่พูดดีกว่า
แม่ค้าบอกว่าอร่อยมากน้ำจิ้มก็อร่อยเขาบอกว่าพี่ก็เลยลองมาให้นนท์กินดาก
อร่อย ผมว่า อร่อยแหละ ว่าตูดไก่มันก็อร่อยเหมือนกันตาไก่อ่ะ
พี่ก็เลยเอามาให้ นนท์ชิม เป็นไง
อร่อย มันนุ่มเนื้อเยอะกว่า ไก่ด้วย
มันก็ไม่ได้มันนะ
ไม่ได้มันขนาดนั้น
คุณผู้ชมมันก็มีเนื้อ
เขาตุ๋นมานั่นแหละ
เนี่ยอร่อยนะคุณผู้ชม อย่าไปว่านะ ดากอร่อยดี
ดากแซ่บ
<laughs>
ข้าวถ่า เหมาะเลย
วันนี้ดากล้วนๆคุณผู้ชม ไม่มีอะไรปนเลย ส้มตำก็ไม่มี
ถ้ามันกินกับส้มตำมันถ้าจะแซ่บนะ
พี่อยากให้นนท์กินดากล้วนๆวันนี้
ดู เนื้อ
มันไม่ได้มีแต่มันให้มีเนื้อด้วย
ใช่
แล้วแบบยิ่งเล็กเนี่ยเขาตุ๋นจนแบบมันออกไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมยิ่งเล็กยิ่งมีเนื้อเยอะ
ไม่มันด้วย
ไม่มันเลย
ชิ้นเล็ก
อร่อยอ่ะ
เข้าท่า
ถ้าได้ส้มตำปูปลาร้าอีกนะ
หมดไปสองดาบครับ
ฮะ ลองกินเร็วมาก อ่ะลองกินดัก
มันนุ่มอ่ะ เพราะตรงตูดอ่ะมันมีเนื้อเยอะ ไม่ใช่เนื้อเป็นมันซะเยอะ มันทำให้นุ่ม
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ แต่ถ้าเรากลัวเลี่ยนเราก็ออกตรงนี้เนี่ย
ออกนิดนึง
ออกได้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยแล้วต่อไปก็เป็นเนื้อหมดเลยครับผม ไม่มีมันเลยใช่
ส้มตำนะพี่เกมให้เอามารอบหน้า
น้ำแล้ว ดักใด
ดักไง โอ้โหไม่มีมันนี่ เนื้อ
นี่ ไอ้จุนดัก มันเพาะ
บ้านเฮาเขาเรียกกุนจุน
หรือเปล่าเนี่ยพูดดักดักดึกๆเนี่ย
มันก็เพราะนั่นแหละ
ฮะ
ก็ดักไก่อะ
ดักเป็ดอันนี้ดักเป็ดเออ
ดักเป็ด
ดัก
คนอีสานเขาก็เรียกดักยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เหรอ อ่ะทีม นะผมมาออกก่อน จะมันเกิน
เอาไปย่างแบบ ไก่แดงผมก็อร่อยนะ
อร่อยดิ
เนาะย่างคล้ายๆไก่แดงอะถ้าไปย่างแบบนั้นอะ
มันก็เหมือนตูดไก่อะ คือ
มันออก
คืออะไร
เนื้อมันแบบเนื้อมันอร่อยอ่ะ
เขาต้องมันเต็ม
นี่ เรากินแต่เนื้อถ้ามันเลี่ยนอ่ะ
วันนี้เอามาลองกินก่อนคุณผู้ชม ลองกินล้วนๆก่อน วันหน้าเรารู้แล้วไงว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยววันหน้าเรามากินกับส้มตำ
โอเค
เนี่ยพี่จะดึงอันนี้ออกก่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลดน้ำหนักด้วยคุณผู้ชมกินมันเยอะก็เดี๋ยวไปเกาะอยู่ที่พุงอีก
กินไปเถอะขอแค่ออกกำลังกายแค่นั้นแหละ ชอบตรงที่มันติดกระดูก อร่อยมาก
แต่เนื้อเป็ดมันอร่อยอยู่แล้ว มาครับเราซื้อเป็ดมากินเป็นตัวเนี่ย เนื้อมันอร่อยกว่าเนื้อไก่
มันแน่นกว่า
น้ำจิ้มต้องเปรี้ยวนะเปรี้ยวตัดเหรอ
น้ำเปรี้ยว
เดี๋ยวออกเลือดเกินเดี๋ยวหมาร้องไห้ <laughs> โหนนท์กินหมดเลยเหรอทั้ง มันทั้งตูดทั้งนี่เลยเหรอ
ก็เอาตรง นี้ออกนิดนึง
ดึงออกกันเลยอ่ะที่ไอ้ดึงมาได้อ่ะถึงที่
มันเป็นมัน กัดเอา เนี่ยผมกัดเลยมา
คนออกกำลังกายครับผู้ชมเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไข้
เป็นไข้แต่ไม่ฉีดยานะมันหายเอง
ก็เลยให้ออกกำลังกาย แต่ตอนเย็นนี่ให้เตะกระสอบ
โอเค
งั้นป่วยๆอ่อนแน่
แปลกๆนะบางคนดูแข็งแรงก็ ไม่แข็งแรงจริงๆนะ
ร่างกายดูแข็งแรงแต่ข้างในไม่แข็งแรง
ภูมิคุ้มกันไม่ดี ใช่
ลมหนาวลมอะไรมาปะทะก็
โอ้โห
ไข้ ป่วยไม่สบาย
อย่าให้ได้พูดเลยลมหนาวเนี่ย
อากาศเปลี่ยนก็เป็นละ ภูมิไม่แข็งแรง แน่นอน หน้าเหมือนนนเลย
เฮ้ย มันเจ๊หน้าเลย
เหมือนนนเลยคุณผู้ชมดูเนี่ย
เฮ้ยมันสั่งเปรียบไหมมั้ง ไม่เหมือน
เหรอ
มั่ว เดี๋ยวคุณผู้ชมว่าเอานะ
ผม เอาหนังให้หมา ว่าอะไรล่ะไม่ได้อะไรเลย
หน้าผมไม่เหมือนหน้าผมดีกว่านั้นเยอะ
น่ารักจะตายเนี่ย ตูดเป็ด แซวบ่ได้ป่ะ
ไม่ใช่หรอก แซวก็แซวดีๆหน่อยสิแซวแบบ ให้มันแบบดูหล่อๆ
ไม่เกี่ยวอะไร
อันนี้มันยุ้มอ่ะเข้าใจไหม มันไม่เหมือน เนี่ย
น่าดูนะเหมือนไหมล่ะ เหมือนเนี่ย อ้าว ล่าสุดดึงมันเอาแล้ว
ใช่ เป็ดกับไก่นี่กินได้เกือบทุกส่วนเลยเนาะ
ทุกฟันอะ
ตั้งแต่หัวยันเท้า
นี่ถ้ากระดูกฟันนี้กินได้นะ
เอาเลย ดูไก่แข็งดูเป็ดด้วย
นี่ยังใหญ่อะคุณผู้ชม ดูดิ ตัวนี้อ้วนมากอะ ถ้าเราไม่แบ่งมันนะหมาก็จะไม่ได้กิน
ใช่ โอ้วันนี้ได้กินเต็มคาบเลยเนี่ย
นะลูก เนื้ออร่อยมาก
ลงติดกระดูก ยังชอบ
อย่างอร่อยคุณผู้ชม อย่างนุ่มเลยอ่ะ
มันคล้ายโครงไก่เลยนะ
นะครับ
หัวจะถึงถาดแล้วหนู
อ่ะเอามันให้มันด้วย มันรออยู่ เดี๋ยวนี้3ตัวแล้วนะคุณผู้ชม ขวาซ้ายหลังเลยตอนเนี้ย หมาล้อมเลย
เวลาผมถือถาดของกินมานะ เดินตามเด็กกับลูกอ่ะ
มีลูกก็เหรอ
ไม่ใช่เปรียบให้ฟัง เดินตามมา
เดินตามเนี่ยกับ น้องกับนุ่งอะไรก็ว่าอยากกับลูก นึกว่ามีลูกแล้ว
เปรียบไม่เห็นภาพไง กินไปกี่ตูดแล้วเนี่ย
เพราะเครียดเดี๋ยวเลี่ยน
สดนะ
น้ำส้ม เก็บไว้ พอ
ที่ผมนับเมื่อกี้นะ มี24ตูด
เหรอ
ได้
เป็นมื้อแรกนะครับ ที่มากินล้นๆแบบนี้นะครับ ปกติก็กินเป็ดก็จะมีอยู่ตูดเดียวนะครับผม วันนี้ได้มาหลายตูดหลายดากนะครับ
รอบหน้าถ้าเอามานะผมว่าลองย่างกันดีกว่า
ย่างให้แฮมเหรอ
ใช่ย่างให้แฮมผมว่าน่าจะอร่อยกว่านี้
มันจะไม่นุ่มอ่ะดิ
เอาอยากกินนมก็แล้วแต่ก็กินแบบนี้งั้นนะ
นี่นุ่มเกี่ยวส้มตำก็แซ่บอยู่
โอเค
ไปก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมไปพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นมื้อต่อไป